สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำการทอดไข่เจียวยังไงให้ไร้น้ำมันนะครับ ซึ่งจะบอกก่อนว่าปกติเวลาเราทอดไข่เจียวเนี่ยเวลาเราใส่น้ำมันลงไปเนี่ยแล้วเราทอดเนี่ยน้ำมันที่เราใส่ไปในกระทะเนี่ยนะครับ มันจะโดนไข่เจียวเนี่ยดูดไปหมดนะครับ แต่ว่าสูตรนี้ผมอยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับ ผมใช้น้ำมันนะครับในระดับหนึ่ง แต่พอทอดเสร็จแล้วเนี่ยสังเกตว่าน้ำมันก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ แทบไม่ลดไปไหนเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองติดตามกันดูนะครับ อันนี้ก็คือไข่ไก่นะครับ ใช้ไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะครับ ผมก็จะมาตอก ตอกลงจานฮะ
ตอกลงถ้วย
นะครับ ตอกลงจาน โอ้ยขออภัยนะครับร่วงเลยร่วงเลยครับเพื่อนๆ ตอกไปครับ แล้วก็ ใส่น้ำปลาครับ หรือว่าจะใส่รสดี ใส่ชูรสก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็ใครมีหมูสับก็สามารถใส่หมูสับได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะทำเป็นไข่เจียวแบบไหน เสร็จแล้วเราก็จะมาเจียวกันครับ เมื่อเจียวครับ เจียวให้มันละเอียดนะฮะ เจียวจนมันขึ้นฟูครับ จนมันขึ้นฟอง นะครับ พอไข่เจียวเริ่มขึ้นฟองปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทอดกันเลยครับ นะครับ อันนี้ผมตั้งน้ำมันนะครับ แล้วผมก็จะนำไข่ที่เจียวนะครับ เทลงไปเลยครับ เทคนิคการทำไข่เจียวสูตรนี้นะครับ เพื่อไม่ให้อมน้ำมันเนี่ย ต้องใส่ไข่ตั้งแต่ น้ำมันยังไม่ร้อนจัดนะครับ ต้องใส่ตั้งแต่ยังไม่ร้อนจัดเลยนะครับ ถ้าใส่ตอนร้อนๆเนี่ยลองสังเกตว่าปกติเวลาเราใส่เนี่ย เราจะรอน้ำมันเนี่ยมันร้อน นะครับ พอมันร้อนเนี่ยนะครับ ไข่เจียวเนี่ยมันจะดูดน้ำมันไปหมดเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมอยากให้เพื่อนๆลองดูสูตรนี้ดูครับ พอมันเริ่มฟูนะครับ เราก็ค่อยๆเอาตะหลิวนะครับ ลองแตะๆไปครับ ซึ่งจะบอกกันว่าไข่นะครับที่ ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือไข่ต้มนะแล้วก็รองลงมาคือไข่ดาว และสุดท้ายคือไข่เจียว ไข่เจียวเนี่ยคอเลสเตอรอลไข่เจียวเนี่ยคือจะมีไขมันสูงที่สุด เพราะมันจะอมน้ำมันได้ดีที่สุด แต่ว่าสูตรนี้เทียบเท่ากับการทำไข่ดาวได้เลยครับ อันนี้สังเกตเริ่มฟูแล้วนะครับ พอรู้สึกว่า ข้างล่างเนี่ยเริ่มสุกเริ่มกรอบแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ ขยับตัวเนื้อไข่นิดนึงนะครับ เพื่อให้มันสุกทั่วถึงแล้วก็กรอบทั่วถึง แล้วเราก็ดูนิดนึงนะครับ ว่าเหลืองหรือยัง นะครับ สังเกตว่าน้ำมันที่ยังอยู่ในกระทะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ลดไปไหนมากมายนะฮะ ดูครับน้ำมันยังท่วมอยู่เลยเห็นว่าอันนี้เริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอพลิกอีกทีนึง เพื่อให้มันกรอบนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ย ก็จะตักมันขึ้นเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้พลิกดูนิดนึงกรอบครบทั้งสองด้านแล้วนะครับ กรอบเนาะน้ำตาลหมดแล้วเนาะโอเคนะฮะตัก ตักขึ้นเลยครับ ผมให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะฮะ สังเกตว่าน้ำมันยังเหลือเยอะเลยนะครับ โอเคพอเสร็จน้ำมันแล้วก็จะใส่จานครับ นี่เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆไข่เจียว นะครับทั้งกรอบแล้วก็สีสวยด้วยครับแล้วเดี๋ยวจะดูน้ำมันครับ สังเกตว่าน้ำมันเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบตอนแรกเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับอาจจะลดเป็นนิดเดียวถ้าสมมติเราทอดไข่เจียวปกติครับน้ำมันเนี่ยจะลดมากกว่านี้อีกนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบน้ำมันก่อนทอดกับหลังทอดนะครับเดี๋ยวดูกันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ